<coughs> โอเคครับ หลายคนมีข้อสงสัยว่าคอร์ส Mobile Investor Workshop ที่ทาง Market Anywhere จะจัดเร็วๆเนี้ยมันเป็นคอร์สเกี่ยวกับอะไร แล้วก็สมควรที่จะลงเรียนหรือเปล่า ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับ คือคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สที่จัดขึ้นเพื่อให้กับนักลงทุนมือใหม่ หรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นหุ้นเลย แต่อยากจะลงทุนในตลาดหุ้น ดังนั้นเนื้อหาที่เราจะสอนเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่เป็น basic พื้นฐานเพื่อที่จะทำให้นักลงทุนมือใหม่ หรือคนที่ไม่เคยลงทุนเนี่ยเข้าใจภาพรวมของตลาดหุ้นนะโดยที่คอร์สเราจะแบ่งเป็น สอง ส่วน คือเน้นแนวปัจจัยพื้นฐานหรือที่เรียกกันว่า วี ไอ เนี่ยครับกับเน้นแนวเทคนิคนะที่เป็นพวกเทคนิคคือคอร์สของเราจะแบ่งเป็นทั้ง วี ไอ และ Technical โดยที่ว่าช่วงเช้าเนี่ยเราสอนเรื่อง วี ไอ ก่อน และช่วงบ่ายเราจะปิดท้ายด้วย Technical โดยที่ทั้ง วี ไอ และ Technical เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Interactive Visualization ในการสอนที่ทำให้คนเรียนเนี่ยเข้าใจภาพรวมของตลาดหุ้นได้ดีและก็เร็วขึ้นอ่ะเรามาเอาเรื่องของ วี ไอ ก่อน คือ วี ไอ เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับการเรียนแบบ Visualization มากเลย เพราะว่าพอจะทราบกันใช่ไหมครับว่านักลงทุนพื้นฐานเนี่ยสิ่งที่จะต้องศึกษาเนี่ยคือเรื่องของการแกะงบการเงิน การทำความเข้าใจธุรกิจ การอ่านงบ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่ แล้วก็หลายๆคนก็ท้อไปเวลาเห็นงบการเงินนะตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่า visualization เนี่ยมันมันช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้างอ่ะลองมาดูตัวอย่างกันนะครับโอเค ผมยกตัวอย่างเช่นว่าผมสนใจอยากจะซื้อหุ้นสักตัวหนึ่ง เช่น สนใจปตท ผมจะเข้าไปกดดูหุ้นปตทนะครับ ทีเนี้ยถ้าคุณเป็นนักลงทุนพื้นฐานเนี่ยคุณจะไม่ได้มาสนใจไอ้พวกกราฟอะไรตรงนี้หรอก คุณจะสนใจว่าพื้นฐานของธุรกิจนี้เป็นยังไง มันจะมีเมนู fundamental อยู่ เราลองกดเข้าไปดูนะครับ ใน fundamental เนี่ยเมนูล่างสุดที่ผมเพิ่งเพิ่มเข้ามาให้เนี่ยคือเรื่องของพวกเอกสารนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมอยากจะดูงบการเงินของปตท ผมเข้าไปที่ financial statement โอเค พอจะเห็นไหมครับ เวลาเราดู financial statement เนี่ย มันค่อนข้างปวดหัวมาก เพราะมันเป็นตาราง Excel ครับ แล้วก็มีตัวเลขต่างๆเยอะ เนี่ยครับ คือเป็นเป็นอุปสรรคสำคัญเลยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย มือใหม่เนี่ย มีปัญหาในการที่จะเป็น วี ไอ จริงๆ สุดท้ายก็เลยไปเล่น Day Trade ไปเล่นรายวันกัน ทีเนี้ย Visualization มันจะมาช่วยยังไง โอเคดูครับ แทนที่เราจะดูงบตรงนี้ว่า สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกกับส่วนของผู้ถือหุ้น <coughs> ลองดูแค่สินทรัพย์แค่นี้ครับ ปวดหัวไหมอ่ะทีเนี้ย Visualization มันจะมาช่วยอย่างนี้ครับ แทนที่เราจะมาดูตาราง Visual อย่างนี้เนี่ย ผมอะกับทีมงานเนี่ยได้พัฒนาตัวกราฟิกขึ้นมาชุดหนึ่งที่จะทำให้ไอ้ตารางยุ่งๆตรงเนี้ยมันออกมาเป็นภาพที่ง่ายขึ้น อย่างเช่นตรงนี้ครับ เราดูส่วนของสินทรัพย์ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยสินทรัพย์มันจะประกอบด้วยสินทรัพย์หมุนเวียนแล้วก็สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยคือสินทรัพย์ที่มันสามารถแปลงกลับเป็นเงินสดได้ภายในเวลาหนึ่งปี คือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงนั่นเอง แล้วสามารถเจาะลึกลงไปต่อได้ว่าโอเค สินทรัพย์หมุนเวียนของปตทมีเงินสดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดพันล้านบาทนะเพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบสาม ที่มีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดพันล้านบาทเนี่ยครับเนี่ยคือรูปแบบของ visualization ที่จะช่วยให้เราเข้าใจงบ อย่างเงี้ยมันน่าจะเข้าใจง่ายกว่าการที่เรามานั่งดูตารางตัวเลขตรงนี้ ถูกไหมฮะ การดูตารางตัวเลขแบบนี้โอเคมันได้ข้อมูลละเอียดจริง แต่ว่าคุณจะมาดูข้อมูลงบการเงินแบบเนี้ยสิบ บริษัท ยี่สิบ บริษัทเนี่ย มันใช้เวลามหาศาลเลยแน่ที่ถ้าเกิดเราใช้ visualization มาช่วยเนี่ย เราก็จะสามารถดูงบได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจภาพรวมของบริษัทได้มากขึ้นนะครับ นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของ Visual นะครับ อันนี้เป็น Market Cap ของเซ็ตทั้งตลาดแบบ Real Time เลยนะครับคืออันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเอาข้อมูลทุกบริษัทของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเข้ามาทำเป็นกราฟพายจะเห็นส่วนแบ่งตลาดของแต่ละ sector ได้อย่างดีนะยกตัวอย่างเช่นอันนี้จะเป็นเรื่องของ Market Cap เราเห็นว่าแบงก์เนี่ย Market Cap ใหญ่สุด ต่อมาเป็น sector พลังงานนะครับ ตรงนี้เราสามารถ drill down ลงไปดูได้ว่าโอเคในกลุ่มของแบงก์เนี่ยบริษัทไหนที่ Market Cap ใหญ่อันดับ หนึ่ง สอง สามนะดูอย่าง เอส ซี บี นี่จะ หกร้อยห้าสิบเอ็ด พันล้าน บี บี แอล สี่ร้อยสี่พันล้าน KBank ห้าร้อยสี่สิบห้าพันล้าน ตรงนี้เราก็จะเห็นเลยว่าโอเค อันไหนเป็นหุ้นใหญ่ อันไหนเป็นหุ้นเล็ก เป็นภาพที่ชัดเจนมากนะครับ ต่อมา นอกจาก Market Cap เราดูอะไรได้อีก เราดูรายรับนะครับ รายรับอันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างเช่น กลุ่มอสังหา รายรับเนี่ยเราพอจะตีความว่ามันคือ Market Share ในธุรกิจนั้นๆได้ อย่างเช่นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าบริษัทที่มียอดขายอันดับหนึ่งเนี่ยคือพฤกษาเรียลเอสเตทนะก็คือประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้าน อันดับสองเป็นแลนด์เฮาส์ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้าน อันดับสามคือแสนสิริประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน แต่ถ้าเกิดเรากลับมาดูตัวกำไรนะเราจะเห็นว่าอันดับหนึ่งกำไรกลับเป็นแลนด์เฮาส์ก็คือ หกพันแปดร้อย ล้านเนี่ยที่พฤกษาเนี่ยกำไรกลับมาเป็นอันดับสองคือ หกพันห้าร้อย ล้าน ทีนี้เราสามารถลงไปวิเคราะห์เจาะลึกใน sector นี้เพิ่มเติมได้แหละว่าธุรกิจแต่ธุรกิจเนี่ยมันมีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงพฤกษาเน้นตลาดล่างและแลนด์เฮาส์เน้นตลาดบนทำให้ margin ของพฤกษาเนี่ยน้อยกว่าทำให้เกิดกำไรน้อยกว่าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งต่อมาจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากเลยคือเวลาพวกเราจะเลือกหุ้นเนี่ยมันจะมีคนถามผมบ่อยๆว่า Sector Bank หุ้นตัวไหนน่าสนใจที่สุด คำถามนี้เป็นคำถามที่ยากมากเลย เพราะว่าเราไม่สามารถฟันธงได้หรอกว่าหุ้นตัวไหนดี เพราะไอ้คำว่าดีของแต่ละคนเนี่ยมันมีความหมายแตกต่างกันไป แต่ทีเนี้ย มันมีทางเป็นไปได้ไหมที่เราจะสามารถเปรียบเทียบหุ้นทุกหุ้น ใน sector เดียวกันได้ โดยประหยัดเวลา เราไม่ต้องวิ่งไปหางบการเงินของธนาคารทุกธนาคาร เพื่อจะมาเปรียบเทียบว่า งบอันไหนสวยกว่านะอันนี้มันเป็นอินโฟกราฟิกตัวหนึ่งชื่อว่า Sector Fundamental Comparison ที่ผมพัฒนากับทีมงานขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้เป็นกลุ่มแบงค์นะเราจะเห็นว่ากลุ่มแบงค์เนี่ย เอ่อเรื่องของรายรับแล้วก็กำไร นะสีแดงเป็นกำไรครับสีเขียวคือส่วนของรายจ่าย รวมกันทั้งหมดเป็นรายรับเนี่ยเราจะเห็นเลยประวัติย้อนหลัง สามสิบ quarter ว่าบริษัทแต่ละบริษัทใน sector แบงค์เนี่ย แนวโน้มรายได้และกำไรเป็นยังไงบ้าง พอเห็นไหมครับว่าอย่าง K-Bank เนี่ย กำไรโตค่อนข้างเร็ว นะครับ ในขณะที่ บี บี แอล กำไรโตช้ากว่า นะครับทีเนี้ยเราสามารถ normalize ได้การ normalize เนี่ยมันทำให้เราเห็นส่วนแบ่งว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายรับเนี่ย เอ่อมันแบ่งเป็นกำไรเท่าไหร่ แบ่งเป็นรายจ่ายเท่าไหร่ แล้วจะเห็นว่าไอ้ส่วนแดงที่อ้วนกว่าเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่มี profit margin สูงกว่านั่นเอง แล้วจะเห็นว่าในกลุ่มแบงค์เนี่ย เอส ซี บี เนี่ยดูเหมือนเป็นบริษัทที่จะมี profit margin สูงที่สุดเมื่อเทียบกับ บริษัทอื่นๆนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูสินทรัพย์กันบ้าง อย่างสินทรัพย์ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของหนี้สินแล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้น เอ่อที่เห็นแดงๆเยอะๆ แบงก์มันหนี้เยอะครับ เพราะว่าแบงก์เขาต้องสะสมเงินฝากเพื่อไปปล่อยกู้ เงินฝากทั้งหมดของแบงก์ก็ถือว่าเป็น liability เราก็จะเห็นภาพเลยว่า โอเค สินทรัพย์ของแต่ละธนาคารเนี่ย อันไหนโตเร็วโตช้า เห็น เค ที บี ครับ เห็น เค ที บี เนี่ยกราฟค่อนข้างชัน เนี่ยหมายความว่าในช่วงประมาณ หลายปีช่วงหลังเนี่ยการเติบโตของหนี้ของ เค ที บี เนี่ยสูงขึ้นเยอะ คือเรียกว่าคนฝากเงินเยอะขึ้นแหละนะครับ โอเค น่าจะพอเห็นภาพนะครับ ตรงนี้เราสามารถจัดเรียง ข้อมูลจากมากไปน้อยน้อยไปมากได้ นะครับ อ่าถ้าเราดูจากน้อยไปมากเห็นว่า แอล เอช Bank แบงค์น้องใหม่ที่เพิ่งมาถึงนะครับ อ่าเราลองเทียบ แอล เอช Bank กับ Bank Leader อย่าง เอส ซี บี ดู เราก็จะเห็นข้อมูลความแตกต่างนะครับ เรื่องของรายได้กำไรอะไรต่างๆ เปรียบเทียบกันค่อนข้างชัดเจน โอเค โดยรวมเรื่องของ visualization คงประมาณนี้ น่าจะทำให้ทุกคนเห็นภาพแล้วว่า สิ่งที่จะได้เรียนรู้กันในคลาสเนี่ย มันเป็นยังไงและมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ก็หลังจากนี้ มีคนมีคำถามว่า พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ย อยากได้ visual พวกเนี้ยไปใช้งานจังเลย ก็คือ เอ่อหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าเวลาผมสอนเนี่ยผมสอนด้วยเครื่องมือ แต่พอเรียนจบปุ๊บเนี่ย ผมจะแถมแพ็กเกจ Go Scan ให้กับทุกคนเอาไปใช้งาน ซึ่งไอ้ Visual พวกเนี้ยมันจะ แถมรวมไปให้ในแพ็กเกจ Go Scan ด้วยนะครับอันนั้นก็คือพอเรียนจบแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้ ไอ้ตัว Visual พวกเนี้ยเอาไปใช้ในการวิเคราะห์แกะหุ้นอะไรต่างๆนะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเกริ่นๆเรื่องเทคนิคให้ฟังว่าไอ้คอร์ส Mobile Investor Workshop เนี่ยมันไม่ได้เน้นแต่ วี ไอ นะ ไอ้ทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราจะเรียนกันช่วงเช้า และช่วงบ่ายจะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ ถ้าใครสนใจอยากที่จะลงคอร์สก็ยังพอมีที่ว่างเหลืออยู่ก็ลงทะเบียนกันได้นะครับ